พ่อกับแม่เนี่ยน่าจะเป็นคนที่มองออกว่า แต่ละคนเป็นยังไง
บุคลิกภาพมันส่งต่อผ่านมาทางยีน
จีนลำดับการเลี้ยงดูนี่มันโอ้โหเป็นปัญหาจังเลย
Woke Wake โวยวายอะไรกันอะ
ออฟฟิศเราเนี่ยค่อนข้างหลากหลาย diversity เลย
ถูก
คือคนนี้เป็นพี่คนโต พี่ชายคน
อ่า
โตบ้านคนไทย พี่สาวคนโตบ้านคนจีน น้องคนเล็กคนนู้นคนนี้คนนั้นก็เลย
เรียกได้ว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพ
ถูกก็เลยรู้สึกว่า
สุด
เอ้ยมี topic ที่น่าสนใจเป็นคำถามโลกแตกก็คือ พ่อแม่รักใครมากกว่ากัน แบบว่าแต่ละลำดับการเกิดอะทุกคนมีpain point หมดเวลาที่เรามาคุยกันในออฟฟิศคือเมาส์แซบอะ
ๆบางพอยก็ร่วมกันบางพอยก็ต่างกัน
ถูก ถูกมันอยู่คนละ position กันมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยความเห็นไม่เหมือนกัน
เออ
แต่มันมีข้อครหาของแต่ละลำดับการเกิดก็คือ พี่คนโตได้รับความกดดันมากสุด
อืม
ส่วนคนกลางเนี่ยเป็นไม่มีใครสนไม่มีใครแคร์เลย
เออถูก
ถูก
อ่
ลืม
ลืมคนเล็กเป็น
า
เอาแต่ใจ
เสียดายแค่ว่าออฟฟิศเราไม่มีคนกลางมานั่ง
ตำแหน่ง
คนกลาง
คุยด้วยเออ
จริง
แหละถ้าในมุมของลูกคนโตเหรอแบบ
ลูกคนโต
ใช่เป็นลูกคนโตเป็นลูกชายคนโตแล้วก็มีน้องชายคนหนึ่งรู้สึกว่าพ่อแม่มีความคาดหวังกับลูกคนโต แต่สำหรับบ้านพี่ไม่ได้กดดันว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ว่าที่มีแน่ๆคือความคาดหวังคือเหมือนกับพ่อแม่ก็อยากว่าเออเนี่ยอยากให้มีงานที่มั่นคงนะมี ดูแลน้องได้ดูแลบ้านได้หรือว่าแบบอีกหน่อยก็คือแบบเออก็รู้สึกว่าเราจะต้องเป็นหลัก
อืม ขายพี่เอเลยแต่ว่าในฐานะของลูกสาวคนโตบ้านคนจีนนอกจากจะต้องดูแลตัวเองให้ดีก็ต้องดูแลน้อง
อืมอืม
บ้าน
ให้ดีแล้วพอพ่วงกับการเกิดมาเป็นเพศหญิงมันก็จะมีเรื่องของงานบ้านเรื่องของการดูแลความเป็นระเบียบในบ้านเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบ้านเราก็คล้ายๆของพี่เอถามว่ากดดันไหมแล้ว
อ่า นี่บ้านอยู่ข้างๆกันเหรอหรือ
ถามว่ากดดันไหมเราผ่านจุดการกดดันมาแล้วช่างแม่งไปแล้ว <laughs> แบบไม่สนเพราะว่าถ้าเกิด
อ่า
เอาตามนั้นทั้งหมดเก็บตามความคาดหวังทั้งหมด ตาย
ถ้าสมมติว่าทำตามความคาดหวังตอนนี้จะเป็นอะไรอยู่
ซึมเศร้า
โหคือไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้แน่นอนตรงนี้คือจะต้องไปเป็นข้าราชการในสายอาชีพหนึ่งเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นข้าราชการนะเพราะว่าเขาก็มองว่าคือเขาก็พูดเปรยๆแต่เราไม่ได้เทคไงก็เลยมานั่งอยู่ตรงนี้
เออ เฮ้ยโอ้โหใช่ใช่ เออใช่
<laughs> นัดวันนี้
ของมายมาเป็นลูกคนเล็กมายนี่แหละที่เป็นคนพูดเปยป่าหมาไปว่าเฮ้ยอยากเป็นหมอป่าหมาพูดว่าคือสำเนียกบ้าง คือในฐานะน้องคนเล็กเนี่ย ข้อครหาที่ว่าลูกคนเล็กเอาแต่ใจจริงไหมไปถามมามาให้แล้วมาพูดว่าจริง
<laughs> แล้วตอนแรกเราคิดว่าเราจะใจไหม
ก็คือ <laughs> ด้วยบ้านมายเลี้ยงมาไม่ได้แบบว่าให้ทุกอย่างจนเกินไป ก็เลยจะเป็นความเอาแต่ใจตาม nature ของน้องคนเล็กอะแต่ไม่ใช่แบบโอ้โหชักดิ้นชักงอกับพื้น มันก็จะมีนิดนึงที่แบบว่าเฮ้ย อยากได้อันนี้อยากกินอันนี้ก็จะเป็น feel งอนละเป็น feel ว่างอนละยายายา
อ่ะแล้วในฐานะที่ในสามคนเนี้ยมีแค่ผมคนเดียวที่มีน้องคนกลาง
ใด
อ่าใช่
อ่ะเป็นไงบ้างคนกลาง
คือเนี่ยมีน้องชายสองคนใช่ไหมแล้วเป็นพี่สาวคนโตแต่จากมุมมองของเราที่เราเห็นก็คือมันเป็นคนค่อนข้างที่จะยอมคนแต่ดื้อเงียบจะมีความเป็น
อ่า อ่า
people pleaser อย่างชัดเจนเพราะว่าหัวก็แรงท้ายก็แรง <laughs> ไม่ได้ไอ้หมอนี่ก็ต้องเป็นคนที่แบบ
อืม
เรียบร้อยหน่อยจะดูแบบว่าในสายตาคนนอกมองเข้ามาก็จะรู้เลยโอ้คนนี้
อ่า
ๆแยกครับแยกครับ
เรียบร้อยสุด
ก็คือมุมน้ำเงินมุมแดงกับคนกลางเป็นกรรมการ
หนู หนูน้องพี่หงอาจจะเป็นอันนี้เหรอหมายถึงว่าแบบ
ถูก
เป็นคนนิ่งๆคลามๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คลามสุดในบรรดาทั้งสามคนน่ะ
ไอ้พวกเนี้ยเขาบอกว่ามันมีทฤษฎีนะ
ลำดับการเกิด
ใช่มันมีทฤษฎีในเรื่องของ birth order หรือลำดับการเกิด เขาใช้คำว่ามันมีส่วนที่ทำให้ส่งผลกับใช่กับบุคลิกภาพ
เป็นแบบนี้
อ่
อืม
กับพฤติกรรมต่างๆ
า
ซึ่งอันเนี้ยคนที่คิดทฤษฎีเนี้ยก็เขาเป็นนัก จิตวิทยาชื่ออัลเฟรดแอดเลอร์เป็นนักจิตวิทยาสายที่ได้รับ อิทธิพลจากซิกมันฟรอยด์มาเป็นพวกจิตวิเคราะห์อะไรพวกนี้เนาะลำดับการเกิดของเด็กของลูกเนี่ย
อืม
แต่ละลำดับที่แตกต่างกันมันก็ทำให้ส่งผลกับบุคลิกภาพแล้วก็นิสัยพฤติกรรมอะไรพวกนี้ที่แตกต่างกันเหมือนกันแต่มันไม่ได้หมายถึง100%นะว่าแบบเอ้ยคนโตมันจะต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนคนกลางเป็นอย่างนี้แน่นอน
อืม อืม ต้อง คือเรียกได้ว่าเขาพูดแบบ
อ่า
จากสิ่งที่เขาเก็บมาเก็บตก
เออวิเคราะห์
อืม
มาเอยใด
มาจาก
ใช่
ซึ่ง
การเลี้ยงด
จากการเก็บูข้อมูลมาหรืออะไรอย่างนี้แหละ
ถูกซึ่งเราก็จะเปิดด้วยลูกคนโตเลยในฐานะที่เป็น
อ่า
แอดเลอร์พูดว่ายังไง
ลูกสาวคนโตถูกลูกคนโตเนี่ยเคยเป็นลูกคนเดียวมาก่อนนะคะก่อนที่จะมาเป็นพี่เนี่ยก็คือเป็นลูกคนเดียวมาก่อนแล้วก็เป็นลูกคนแรกของพ่อแม่และพ่อแม่เองก็เป็นพ่อแม่ครั้งแรกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเป็นคนแรกของกันและกันความรักความใส่ใจความทุ่มเทต่างๆก็จะโป้มพอแบบว่าเขาลงทุนลงแรงอะไรไปอะนะพ่อแม่อาจต้องมีความคาดหวังตามมาพอพ่อแม่มีน้องเนี่ย
อ่า
พี่คนโตก็ถูกบังคับไปไกลให้รับบทบาทใหม่เรียนรู้การที่จะเสียสละมากขึ้นเรียนรู้การที่จะต้องแบ่งปันมากขึ้นเรียนรู้ที่จะต้องแบบแชร์ลิงหรือยอมสละบางอย่างที่ตัวเองเคยได้รับ100%ไปคิดว่าพี่คนโต150 ล้านเปอร์เซ็นต์จะต้องเคยได้ยินคำนี้คำว่า
เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้อง
แล้วทำไม
เขาก็มีงานวิจัยที่ออกมาคือในช่วงที่มีน้องออกมาเนี่ย
อืม
ถ้าพ่อแม่เนี่ยเหมือนกับว่าพ่อแม่ต้อง balance ตรงนี้ให้ดีเพราะว่าไม่งั้นน่ะมันก็จะเกิดความรู้สึกว่าแบบจากลูกที่แบบเคยได้รับความสนใจมาตลอดวันหนึ่งมีน้องขึ้นมาดึงความสนใจแล้ว
มันจะกระทบ
รู้สึก
ถ
ดึงความรัก
อิจฉาริษ
ูก
ออกไป
ยาเหรอ
ใช่มัน
มันจะเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
คือมันก็จะเกิดปมอะไรบางอย่างกับเนี้ย
อะไรเงี้ยเออ <laughs> เป็น
กระสันล่อง
feel ตั้งแต่นั้นเขาเกิดพร้อมกันนะการฉลองสองปีบอะพอเราต้องเรียนรู้ที่จะเสียสละแบ่งปันหรือเรียนรู้ที่ต้องเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเพื่อที่ต้องดูแลน้องตามความคาดหวังของพ่อแม่มันก็จะทำให้พี่คนโตเนี่ยจะมีลักษณะนิสัยแบบว่าค่อนข้างเป็นระเบียบแล้วก็มีการว่าถืออำนาจไว้กับตัวเองประมาณนึง
เออ อืม คนกลางมันจะมีความแบบว่าครั้งแรกรู้สึกว่าเป็นลูกคนเล็กเนาะ
อืมเคยเป็นลูกคนเล็กมาก่อน
เป็นลูกคนเล็กที่มีใช่ที่มีพี่อยู่ในขณะที่คนกลางได้รับความสนใจอยู่สักพักหนึ่ง
แป๊บเดียว
มีน้อง
เออ
ที่มาดึงความสนใจไปจากเราอีกลูกคนกลางมันก็จะมีความเคว้งคว้างประมาณหนึ่ง
อืมเฟ้งฟาง
อันนี้จากทฤษฎีนะก็คือเขาก็จะมีความเคว้งคว้างว่าแบบเอ้ย ตอนเขาเกิดมาเป็นน้องก็มีพี่แล้วบางทีพ่อแม่ก็จะใส่ใจกับพี่
อืม
ที่แบบคาดหวังได้ใช่ไหม แล้วพอถึงเวลามีน้องเกิดมาพ่อแม่ก็ไปใส่ใจกับน้องลูกคนกลางบางทีก็จะเลย
น้อง
เป็นคนที่มีความรู้สึกแบบอาจจะมีความน้อยใจมันก็อาจจะส่งผลกระทบกับ บุคลิกภาพแล้วก็นิสัยแหละคือต้องพยายามดึงหรือเรียกร้องความสนใจจากพ่อแม่ให้มาสนใจหรือให้มารักเราบ้างคือมันไม่ใช่เรื่องที่แย่แบบ100%ว่าแบบเอ้ยทำไมเรียกร้องความสนใจแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติที่เขาจะต้องทำไงก็ได้ให้แบบ
อืมอืมอืม เขาได้รับ attention อืม
เขาได้รับความสนใจบ้างก็ส่งผลต่อไปว่าทำให้เขาหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างจะ please คนอื่น
แล้วก็
please คนอื่นแล้วก็จะมีความประนีประนอมมีความแบบความปรับตัวได้ดีอ่ะปรับตัวเก่งใช่ใช่ใช่ถูกต้องคำนี้ใช่เลย
อืม จากทฤษฎีสู่ความจริงนะคะน้องคนรองของเราอ่ะคืออย่างนี้เป็น people pleaser เป็นสายประนีประนอมเป็นเรียบร้อยเป็นนิสัยดูน่ารักที่สุดในบรรดาสามทหารเสือทุกคน <laughs> แต่จริงๆแล้วมันมีความดื้อเงียบบางอย่างอยู่คือพูดเหมือนจะฟังนะแต่จริงๆอ่ะก็อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มันก็จะมีความ
อ่า
อืม
ดื้ออยู่เล็ก
อยู่เป็น
พวกนี้เขาเรียกอย่างหนึ่งว่า adapted child เว้ยเรียนรู้ที่จะปรับตัวเพื่อให้แบบได้รับความรักความสนใจได้ดี
ๆใช่เลยเหมือนแอดเลอร์แอบซ่อนอยู่ในลิ้นชักที่บ้านหรือเปล่า
คือลูกคนเล็กเนี่ยแอดเลอร์เขาได้บอกมาว่าไม่เคยต้องเสียตำแหน่งให้ใครแล้วก็พ่อแม่ไม่ใช่พ่อแม่ครั้งแรกอีกต่อไปมันทำให้การเลี้ยงดู
อืม
ของพ่อแม่ที่มีต่อลูกคนเล็กอะแตกต่างไปจากลูกคนอื่นมีประสบการณ์มากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าทำให้ลูกคนเล็กหลายๆบ้านอะมีอิสระมากกว่า
ขึ้น อืม
อืม
คนอื่นๆแบบกล้าตัดสินใจกล้าคิดเพราะว่าพ่อแม่ให้อิสระมากกว่าก็ทำให้มีแบบ
อืม
ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เรียกว่าอะไรเป็นลันลาคนนี้ลันลามากขึ้น
มีความ energize
มีความเป็น
เพราะ
เออ
ตัวของตัวเอง
ว่าแบบ
โอเคแต่ว่าทุกลำดับการเกิดคือมี pain point มันก็แล้วแต่บริบททางสังคมเนาะถ้าสมมติว่าเลี้ยงไปเป็นแบบว่าให้อิสระจัดอะทำ
อืม
อื
อะไรทำอยากทำอะไรทำอยากไปไหนไปอะไรเงี้ยบางทีก็จะเหมือนกลายเป็นว่า
ม
โดนละเลยความสนใจอะ
อ่าอ่า
ใช่แล้วเหมือนกับว่าลูกคนเล็กหลายๆบ้านจะรู้สึกว่าเขาโตแค่ไหนก็รู้สึกว่าเป็นเด็กในสายตาพ่อแม่อยู่ดีหมายถึงใคร
เป็นเพราะเราหน้าตาน่ารักหรือเปล่า
เออก็จริงคือทำให้รู้สึกว่าแบบเออโตแค่ไหนก็ยังเป็นเด็กในสายตาของคนรอบตัว
อืมอืม <clears throat>
อืม
อยู่ดีอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ลูกคนเล็กบางคนจะแบบพยายามทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ตอนนี้เข้ามาที่นี่ครั้งแรก
เออ
ก็เป็นมักเน่
อืม
เออก็จะรู้สึกว่ามี energy ความสดใสความอะไรเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นรู้สึกว่าเราเป็นเด็กไงอยากรู้สึกว่าเออให้พี่ๆผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเขาเอ็นดูดี
อ่า
อืม
กว่าอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นแบบพี่คนโต
อืม
เขาก็คงมี energy ที่แบบความเป็นระเบียบเงี้ยป่ะแบบเงี้ยป่ะแบบ
ก็ไม่นะก็ไม่นะอ่ะนอกเหนือจากการมีพี่น้องเนี่ยก็ยังมีเรื่องของลูกคนเดียวผมเป็นลูกคนเดียว
เอออันนี้แถมให้เพราะว่า
อ่ะอ่ะ
หัวข้อเราไม่ได้จะเน้นเรื่องลูกคนเดียวเนาะเออเราเน้นความเป็นพี่น้องทฤษฎีของแอดเลอร์คือเขาบอกว่ามันจะมีความคล้ายพี่คนโต
ถูก พี่คนโตมากกว่า
ใช่ก็คือได้รับความรัก และความใส่ใจอย่างเต็มที่ถ้าในเรื่องของความคาดหวังมันก็อาจจะมีแหละ
100%
ว่ามันต้อง
แล้วรู้สึกไหมว่าความคาดหวังของพ่อแม่ที่มีต่อเราลดลงเมื่อมีน้อง
ไม่ไม่ไม่จริงๆความคาดหวังมันก็เหมือนดาบสองคมแหละแต่ว่ารู้สึกว่ายังไงพ่อแม่ก็มีความคาดหวังไม่มีทางที่คุณจะมีลูกมาคนหนึ่งโดยไม่คาดหวังอะไรเลยเอ้ยมึงจะเป็นยังไงก็เป็นไปนึกออกปะ
ปล่อยใจเกิน
<laughs> มันแบบไม่ได้ปล่อยจอยคิดว่า
อืม
พ่อกับแม่เนี่ยน่าจะเป็นคนที่มองออกว่าแต่ละคนเป็นยังไงแล้วก็
จะยังไง
คาดหวังแตกต่างกัน
culture แต่ละประเทศเองก็ส่งผลต่อความคาดหวังที่มีต่อลูกด้วยนะ
อืม
เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราพูดมาคือมันค่อนข้างที่จะเป็นความเห็นทางฝั่ง Asian
Asian
Asian จัดเลยอ่ะ
อืม
<laughs> เออ
นี่ก็คือแบบว่าบ้านพี่เอคือไทยแบบไทยนี่ก็คือ
ไทยไทยเลยไทยบ้านคนไทยเลย
บ้านไทยเชื้อสายจีนนี่ก็ด้วยถูกไหม
ไม่ก็ไม่เป็นจีนแต่ว่าไม่มีลูกไม่มีลูกชายคือพอคนจีนเขาจะเน้นลูกชายเป็นหลักแต่
หญิงล้วนเหรอ ลูกชาย
อ่า
พอเป็นลูกสาวลูกสาวมันก็เลยไม่ได้มีแบบ pain point ทางด้านผู้ชาย
ลูกหญิงกับลูกชายในบ้านคน
ลูกหญิง
อ่า
จีน
ลูกชายอะไร
เออ
<laughs> คือเจอปึ้งเลยอย่างการเป็นลูกคนโตเนี่ยเรื่องในครอบครัวคนจีนก่อนนะเพศเป็นค่อนข้างเป็นสิ่งสำคัญลูกชายคนโตก็จะถูกคาดหวังต้องสืบทอดวงตระกูลต่อไปต้องคอยดู
สืบทอดกิจการ
สืบทอดกิจการแบบว่าคอยดูแลน้องๆแต่ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นเพศหญิงในครอบครัวคนจีนแล้วเป็นพี่คนโตอ่ะก็คือจะต้องรวบตึงยิ่งกว่า2หัวข้อนั้นไม่ได้ถูกคาดหวังว่าต้องมาสืบทอดกิจการแต่เราจะต้องเป็นคนที่ดูแลน้องๆดูแลงานบ้านดูแลตัวเองให้ดีไม่มีเรื่องเสื่อมเสียจะต้องเป็นคนที่แบบเป็นกุลสตรีที่เพียบพร้อมอ่ะอันนี้สำหรับบ้านคนจีนนะเพราะว่าเขาก็จะมองว่าลูกชายอ่ะ คือเขาจะแต่งเมียเข้าบ้านแต่ลูกสาวเนี่ยแต่งออกไปแล้วเป็นคนอื่นเมื่อไหร่ <laughs> ใช่
อืม แต่งออก ตอนไหน แล้วสำหรับพี่เอล่ะที่เป็น คนไทยอ่ะรู้สึกว่ามี pain point อะไรเกี่ยวกับ culture ของแบบ Asian ไหมที่แบบว่าเฮ้ยลำดับการเลี้ยงดูนี่มันโอ้โหเป็นปัญหาจังเลย
ที่บ้านพี่ก็ไม่ได้มีกิจการอะไร
อืม
ก็คือแบบรุ่นปู่รุ่นย่าก็เป็นข้าราชการมาพ่อกับแม่ก็ทำงานบริษัทอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าไม่ได้มีความ
อืม
คาดหวังที่จะต้องสืบทอดอะไรต่อมีความมั่นคงและเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็สบายใจอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเป็น
คนดีจัง
อืม
ลักษณะงานของคนไทยที่ไม่ได้มีกิจการไม่ได้มีธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เราพูดในมุม Asian ไปแล้วฝั่งตะวันตกเขาก็มีเหมือนกันนะคะเป็นเทรนด์เลยเป็นแบบ eldest daughter syndrome คือแบบว่าก็จะคล้ายกับลูกคนโต ที่เป็นผู้หญิงในบ้านคนจีนก็คือเขาต้องมีหมวกหลายใบมากๆเป็นพี่ที่จะต้องคอยที่แบบดูแลความเป็นระเบียบในบ้านต้องเป็นเหมือนกับว่าคอยดูแลน้องๆตอนที่พ่อแม่ไม่อยู่ต้องรับผิดชอบตัวเองให้ดีต้องเรียนดีต้องทำธุรกิจได้และที่สำคัญจะต้องสามารถที่จะ ช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวได้ด้วยต้อง perfect จัดๆในแค่พอเพียงเพราะว่าเกิดมาเป็นผู้หญิงแล้วสังคมบีบให้ต้องเป็นอย่างนั้นคล้ายกันจนน่าตกใจเลยนี่ก็เลยแบบโห
เออมันก็คล้ายกันอยู่
เหตุการณ์เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่แบบว่าทำบุญบ้านแล้วแบบว่าก็มีคุณยายคนนึงเดินเข้ามาแล้วก็เนี่ยเป็นลูกสาวคนโตอ่ะก็ต้องเลี้ยงดูแม่นะส่วนน้องชายก็ปล่อยมันไปเลี้ยงดูลูกเมียเขาไปปึ้ง <laughs> เลยอ่ะคือแบบวินาทีนั้นคือปึ้ง
ปึ้ ง ขึ้นเลย
แล้วกูไม่มีผัวมีลูกต้องเลี้ยงหรือไงแล้วน้องชายสองคนไม่ต้องมาเลี้ยงดูหม่าม้าหรือไงเพราะมันก็เป็นลูกหม่าม้าเหมือนกันจังหวะที่เราปึ้งยังไม่ได้ตอบอะไรเลยหม่าม้าเราก็ไปเอาน้ำให้แม่หน่อย
อ่า คือแม่คือรู้จักลูกตัวเองดีรู้ว่าจังหวะนี้คือมันหลุดแล้ว
ถูก
<laughs> แต่เขาคง
ถูก
เออ
อยากให้เราดูเป็นผู้หญิงหน่อยที่เป็นแบบไทยๆในสายตาผู้ใหญ่ที่จะดูน่ารักคือต้องเรียบร้อยอ่อนหวานไม่เถียงแต่เราไม่
อ๋อ อืม
<laughs> เราแหกทุกกฎของการเป็นลูกผู้หญิงบ้านคนจีน เป็น feel นั้น
แต่ว่าครอบครัวมาแตกต่าง
อ่ะ
หมายถึงว่าพอเป็นผู้หญิงสองคนอะคือบ้านใหม่อะเรียนสายที่แบบก่อนที่จะเข้ามหาลัยคือเรียนหนักมากมหาลัยก็เรียนหนักมากพอทำงานก็ทำงานหนักมากอะไรอย่างเงี้ยในสายงานนะป้ามาก็จะแบบว่า
อืมอืม อืม
ไม่ ช่วยพี่หน่อยพี่เรียนหนักมาทำความสะอาดบ้านมาอย่างงู้นอย่างนี้นะตอนม.ปลายเนี่ย
แบบแบ่งเบา
พี่ก็ไปติวละมาทำความสะอาดบ้านพอมาติวปุ๊บพี่ขึ้นมหาลัยพี่เรียนหนักกว่าแต่กูติวหนักเหมือนกันแต่ป้ามาก็แบบว่าไม่พี่เขาเรียนหนัก
ไม่ทำ คือเราไม่สามารถหลุดจากโลนี้ไปได้เลย
มาค่ะ พอทำงานปุ๊บพี่ทำงานหนักมากแต่มาเข้ามหาลัยสายเดียวพี่เลยเรียนหนักมากไม่เจ๊เขาทำงานหนัก
พี่งานหนัก
เอ้า ทำงานบ้านตลอดชีวิตเลยเหรอ
ไม่สามารถที่จะหนีจากโลนี้ไปูได้เพราะว่าแกปของการใช้ชีวิตมันต่าง
ถ ก
อ่
กัน
ลำดับการเกิดมีผลจริงค่ะ
า
ถูก
รู้สึกว่าตัวเองตรงหรือไม่ตรงไงก็แบบคอมเมนต์ได้อยากให้คอมเมนต์
ใช่
ถูก
คอมเมนต์ได้เลย
เอออยากรู้เหมือนกัน
แต่จริงๆนิสัยอ่ะอาจจะไม่ได้ข้องเกี่ยวกับลำดับการเกิด100%ขนาดนั้นนิสัยกับบุคลิกภาพอ่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้ที่เราพูดมันอาจจะเป็นนิสัยของแต่ละบุคคล
เออ
หรือว่าบุคลิกภาพซึ่งเราพูดอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนิสัยกับบุคลิกภาพก็คือกันไหมแต่ว่าในด้านจิตวิทยามันมีความแตกต่างนิดนึงคือนิสัยก็แบบว่า
ถูก
ขึ้นอยู่กับปัจจัยรอบตัว
ภายนอก
ตอนแรกเราอาจจะไม่ได้เกิดมาเป็นคนนี้หรอกแต่ว่าเราทำสิ่งนั้นซ้ำๆสิ่งนั้นมันอาจจะกลายเป็นนิสัยเรา
บุคลิกภาพมันคือสิ่งที่เป็นแต่นิสัยคือสิ่งที่ทำใช่ปะ
ถูกบุคลิกภาพมันก็เลยเปลี่ยนได้ยากกว่าแล้วก็พอเราพูดว่าบุคลิกภาพอ่ะมันสามารถส่งต่อมาผ่านทางยีนได้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกมากสำหรับทางวงการจิตวิทยาเหมือนกัน
อืมอยากมีบุคลิกภาพรวยบ้างจัง
เฮ้ยแต่
แปลก
ส่ง
ว่าอันนี้จริงนะพี่หมายถึงว่า
บุคลิกภาพ
ได้ไหม
แบบว่าบางทีบ้านคนรวยอ่ะ คนที่แบบเขารวยมาแต่วง
อ่าเออเออ
ใช
ตระกูล
่
สาจ๋าบอกพูดได้ไหมคือเขามีบุคลิกภาพรวยอ่ะรวยอย่างเงี้ย
คือนั่งเฉยๆก็ออกมาเลยว่าแบบรวยซึ่งแบบเคยได้ยินกันปะคะว่าพ่อแม่มันเป็นยังไงลูกมันก็เป็นอย่างนั้นแหละก็เป็น
ถูก
feel มาจากแนวคิดนี้แหละที่แบบ
อ่า
ถูก
ว่าบุคลิกภาพมันส่งต่อผ่านมาทางยีนเขาก็เลยไปทำการสำรวจสำมะโนครัวมาประชากรเอ่ยใดมาแล้วก็สรุปมาเป็นแบบจริงๆบุคลิกภาพมีหลากหลายมากแต่ว่า5ก้อนใหญ่ๆก็คือจะเป็นประมาณนี้ส่งไมค์ต่อให้กับคนที่มีสาระที่สุดในนี้
ยีน ถูก
อะไรยากๆเราไม่พูด
อยากส่งต่อบ้าง <laughs> ไม่มีเลย
ส่งเราให้มาได้นะมีสาระพอ
อ่ะ เขาบอกว่ามันจะมีอยู่5ด้านเนาะในเรื่องของบุคลิกภาพ
อืม
ที่ถือว่าเป็น ด้านใหญ่ๆหนึ่งก็คือเป็น surgency
อ่า
หรือ ที่เห็นชัดก็คือเป็นเรื่องของความ introvert extrovert
พ่อแม่เราเป็น extrovert เราก็จะเป็น
เอ้ยได้
extrovert อย่างนี้เหรอ
ถูกเป็นนักกิจจะ
คือเราก็อาจจะรู้สึกว่าเออเราเห็นแบบนั้นมาจะมีความเป็น
ถูก
extrovert มากกว่า introvert ได้เพราะเราคุ้นเคยกับลักษณะนี้มา
อืมอืม ใช่
อันที่สองคือ neuroticism ก็คือความมั่นคงทางอารมณ์
อืม คือถ้าแบบว่าถูกเลี้ยงมาโดยพ่อแม่ที่มีความว่าใจเย็นมีความมั่นคงทางอารมณ์มันก็จะส่งผลทำให้ลูกอ่ะค่อนข้างมีความมั่นคงทางอารมณ์ตามไปด้วย
อืม อ๋อ อันที่สามคือ openness to experience ก็คือการเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ นึกถึง เหมือนหลักการเลี้ยงลูกเหมือนกันคือเขาจะบอกว่าจริงๆอ่ะอย่าไปห้ามถ้าเด็กจะทำอะไร คือ
อืม
ถูก
บางทีพอพ่อแม่แบบกังวลไงยิ่งพ่อแม่ที่เป็น มีลูกคนแรก
โกโก้
มันก็ส่งผลกับบุคลิกภาพของลูกคนโตนั่นแหละที่ทำให้เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงและมีค่อนข้างมีอะไรที่มันเป็นกรอบ
ใช่
กรอบ
อยู่เยอะในขณะที่ลูกคนเล็กอ่ะ
อืมอืม
เห็นแล้วว่าไอ้ลูกคนโตมันไม่เป็นไรนี่
อืม
พ่อแม่ก็จะแบบกล้าที่จะปล่อย อันที่สี่คือ agreeableness ก็คือการชอบความ
อืม
กลมเกลียวปรองดองกัน
อืมอันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นวิธีการเลี้ยงอย่างเดียวอาจจะส่งต่อมาทาง
อืม
DNA ก็ได้เพราะว่าอย่างน้องชายเราไอ้คนกลางอ่ะคือนิสัยไม่เหมือนทางป๊ากับหมาม่าเลยแต่จะไปเหมือนอาม่า
เออ
นิสัยกับบุคลิกดันไปคล้ายอาม่าแบบงงๆมีความแบบอาม่าไม่ได้เลี้ยงมาด้วย
แต่มันก็ได้ยินจากอาม่ามาคือป้าม้าเนี่ยใจเย็นเลยม้าป้าเป็นแบบโอ้สาย
แล้วก็
soft เลยแต่ว่าอาม่าเนี่ยบวกเลย
สายบวก
แล้วเราก็ได้อาม่ามาเยอะซะด้วย
หลานมาก
สายบวกเลย
หลานม่า
อันมาก
แต่ดูหลานม่าจะว่าอาม่าไม่มีสมบัติให้นะมา
อย่างสุดท้ายก็คือ conscientiousness ก็คือการมีจิตสำนึกในหน้าที่ชอบความเป็นระเบียบละเอียดถี่ถ้วนตรงต่อเวลาอะไรอย่างนี้
อืมเป็นคน เออ
ยกเว้นการเลี้ยงดูแล้วสิ่งเหล่านี้ยังส่งผ่านยีนด้วยได้
ได้อีกใช่อาจจะเป็นบุคลิกอยู่ ลึกๆในซอกหลืบ
อืม
เพราะว่าอย่างหลานพี่อย่างเงี้ยก็คือมีความเหมือนพ่อเขาตอนเด็กๆพอเห็นหลานแล้วแบบ มันเหมือนน้องตอนเด็กๆเลยนะทำเหมือนกันเลยเล่นอะไรเหมือนกัน
อืมอืมนี่แหละความพิศวง
งง <laughs> เขาเลยจะพูดกันแบบโหเนี่ยรู้เลยลูกใคร
อันเมื่อกี้คือบุคลิกภาพใช่ไหมแต่ว่ามันเป็น่แค่
ใช
30-50% เท่านั้นตามวิจัยนะว่า
ถูกไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
คือมันอาจจะไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำส่วนมากที่มันแสดงออกมาผ่านตัวคนคนหนึ่งหรือเด็กคนหนึ่งอ่ะส่วนใหญ่มันจะมาจากการเลี้ยงดูคือถ้าพ่อแม่เลี้ยงดูแบบเอาใจใส่อ่ะ
ใช่
อ่า
คือเอาใจใส่แบบว่าให้กล้าคิดกล้าทำเหมือนแบบเอาใจใส่คือเขาเตรียมพร้อมต่อการมีลูกมาอย่างดี
อืม
อืมอืม
อะไรอย่างนั้นอ่ะเอาใจใส่แบบปล่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังมีกรอบเป็นกว้างๆคือไม่ได้ตีกรอบแบบ ปึ้งคือต้องทำอย่างนี้อย่างนี้จะทำให้เด็กคนนั้นเหมือนมีความคิดสร้างสรรค์
อืม
เป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองรักตัวเองแบบเห็นคุณค่าตัวเองแบบรู้สึกว่าคิดอะไร
อืม อืม
อืม
แล้วมันแบบเป็นเหตุเป็นผล
ถ้าเลี้ยงแบบ strict เกินแบบเข้มงวดจัดคือแบบวางแผนทุก
อืม
path ไว้ให้ลูกหมดแล้วว่าต้องก้าวเดินมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นห้ามเลี้ยวขวาหรือห้ามเลี้ยวซ้ายเลยต้องเดินตรงตีกรอบทุกการตัดสินใจซึ่งการเลี้ยงดูแบบเนี้ย ก็คือเข้าใจว่ามันมาจากความรักและความหวังดีนั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะทำให้ลูกโตมากลายเป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจเก็บ
อืม แต่คนพ่อแม่
อืม
ตัว
แบบเนี้ยอาจจะแบบไม่บอกเหตุผลด้วยไหมหมายถึงว่า
ใช่เป็นพวกไม่บอกเหตุผลด้วยคือ
อืม
ก็คิดมาให้แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ดีโดยที่ไม่ได้อธิบายให้เราเข้าใจว่าแล้วมันดียังไงเอ่ยก็จะทำให้
อืม อืม
ลูกค่อนข้างที่จะมีความขี้อายขาดความคิดการตัดสินใจอะไรเป็นของตัวเองแล้วก็เป็นความปรับตัวยากแล้วก็อารมณ์อ่อนไหวสูงเพราะว่าไม่เคยได้มีโอกาสได้ตัดสินใจเองเลยแล้วก็จะมีความค่อนข้างดื้อแพ่งอยู่ภายในค่อนข้าง
อืม อืม
อืม
เยอะฝั่งตรงข้ามกับแบบการเลี้ยงดูของไมค์เลยใช
ของที่ไมค์พูดอืม
อื่มสมมุติถ้าตามใจจริงๆตามใจมันก็ไม่ดีอยู่แล้วเนาะคือมันถ้าตามใจโดยที่แบบ
100% อะไรอย่างเงี้ย
เออไม่เพราะว่าเด็กก็คือเด็กอะคือถ้าจะตามใจโดยที่แบบไม่กำหนดอะไรให้บ้างเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
ขอบเขต
อืม
ใช่เขา
คือไม่มีคนคอยสอนเขานั่นแหละ
ใช่เขาก็จะไม่รู้ว่าเขาจะต้องอะไรต่อไปยังไงเป็นพ่อแม่แล้วคิดว่าจะมีลูกมันก็ต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมนิดนึงว่าแบบ
อืม
ความพร้อม
เราควรจะอะไรแค่ไหนอืม
ความพร้อมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องเงินด้วยนะ
พี่หงกับพี่เอบอกเนี่ย รู้สึกว่าทุกอย่างมันเกินไป
มัน
คือสิ่งที่มันเกินไปมันไม่ดีอยู่แล้วมีการเลี้ยงดูแบบหนึ่งที่อาจจะให้อิสระเกินจนกลายเป็นคำว่าปล่อยปละพ่อแม่อาจจะเข้าใจผิดอ่ะมันมีเส้นบางๆแล้วอ่ะให้อิสระกับปล่อยปละถ้าเกิดว่าพ่อแม่เลี้ยงดูแบบปล่อยปละคือแบบว่าอยากทำอะไรทำหรือว่าอยากพูดอะไรพูดลูกพูดอะไรมาไม่สนใจลูกก็อาจจะกลายเป็นว่าไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์คือแบบว่า
อืม
เลย
อาจจะเป็นเด็กมีปัญหาซึ่งแบบว่าเอ้ยไม่รู้จะไปคุยกับใครแบบอาจจะกลายเป็นรู้สึกว่าเราไม่ได้รับความสนใจมากพออาจจะแบบเอ้ยแบบเรียกร้องความสนใจตลอดเวลาหรือ
อาจเรียกร้องความสนใจในพฤติกรรมที่อาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่าพอทำ
ที่ ถูก
อืม
พฤติกรรมไม่ดีแล้วพ่อแม่ดันหันมาสนใจซะอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้
ใช่ใช่
อะไรแบบนั้น
ยก็
ใช่
เป็นไปได้ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราพูดมาในงานวิจัยทั้งหมดมันก็ไม่สามารถ apply ได้กับทุกคนหรือทุกครอบครัวหรอกแล้วก็บางคนอาจจะแบบว่า
ถูก
มันไม่ได้ 100% เนาะ
ก็อ๋อพ่อแม่เลี้ยงมาแบบนี้เราก็เลยนิสัยแบบนี้อย่างนี้เลยสินะเป็น feel โทษไปเลย
คือ มันมีคำว่านิสัยอยู่ด้วยที่มันแปลว่าสังคมรอบข้างหล่อหลอม
รอบข้างเราด้วยสำหรับคำถามที่ว่ารักใครมากกว่าไม่รู้ <laughs>
มากกว่า ไม่รู้แต่ความคิดเห็นของมายอะที่มายไปถามมาคือบ้านมายอะพี่กับมายอะ นิสัยค่อนข้างแตกต่างกันแตกต่างไปเลยถึงแม้จะโตมาด้วยกันอะไรเงี้ยแต่คือมาก็บอกว่า เลยต้องเลี้ยงคนละแบบไปเลย
แบบว่า
มันเหมือนกันไม่ได้หรอกเราเอ่งขนาดแบบเรารู้จักคนเรายัง
ใช
treat แต่ละคนไม่เหมือนกันเลย
ถูก
ถูกก็เป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนก็เป็น
อืม
feel ว่าฟังเอาสนุกฟังเอาขำๆลองดูซิว่ามีอะไรตรงไหม
ถูกหรือว่าใคร เป็นแบบว่าเดือดตามเราว่าเฮ้ยไม่ยอมแล้วคนนี้พี่คนโตน้องคนเล็กคนนี้เป็นโกโก้กดปุ่มเลย
อันนี้เราเดือดแล้วเลย <laughs> อ๋อคนนี้เดือดคนนี้เดือดอ๋อ
เออ
ถูกคือสามารถพิมพ์มาได้ว่า
<laughs> เออ
เป็นแรง
เอาไม่ลูกคนเล็กเนี่ยโดนกระทำหรือว่าลูกคนโตเนี่ยชิลมากครับอะไรอย่างเงี้ย
จริง มีอะไรที่ตรงหรือไม่ตรงอ่ะก็มาแชร์กันได้หรือตอนนี้ใครที่แบบว่าอดีตเคยเป็นลูกคนที่ลำดับเท่านั้นเท่านี้แต่ปัจจุบันนี้เป็นพ่อแม่ละ
ถูก
แชร์ได้นะบางมุมว่าเราอ่ะ
อ่า
หรือว่าเราเลี้ยงลูก
เราแอบเลี้ยงลูกแบบที่พ่อแม่เราเลี้ยงเรามาหรือเปล่า feel ใดเอ่ยใด
หรือว่ามุมมองของพ่อแม่เราก็อยากรู้เหมือนกันเพราะในนี้ยังไม่มีใครเคยเป็นพ่อแม่
น่าสนุกดีค่ะเราชอบรู้เรื่องคนอื่นอยู่แล้ว
อืม
ถูกเรื่องตัวเองเราไม่ค่อยรู้ตัวหรอก <laughs> เรื่องคนอื่นเรารู้เก่งมาก
ใส่ใจ
ถูก
อยากใส่ใจ
คอมเมนต์ชอบอ่านคอมเมนต์มาก